สวัสดีครับผม JRY ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Piece Pirate Warriors 4 อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาต่อที่ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม เอาละแล้วก็มาต่อด่านต่อไปดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง ด่านเจตนารมณ์ของเอสของขวัญแด่ยุคสมัยใหม่นะครับ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายของมารินฟอร์ดนะครับผม ไปลุยกันเลยนะครับ ตัวที่ผมจะเล่นก็จะเป็นคอโคไดแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล่นคอโคไดในพวกด่านเสริมด่านอะไรอย่างนี้จะมีปั้นไปแล้วบ้างนิดหน่อย เพราะถ้าเอาจินเบย์ไปเล่นอาจจะสู้ใครเขาไม่ค่อยไหวนะครับ <laughs> พอดีว่าคอโคไดปั้นไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยเดี๋ยวเอามาเล่นก่อน เคลียร์ด่านก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คน sub ใกล้ 20 sub แล้วนะครับผม <laughs> ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับ <laughs> ตามน้องชายของเอสไปจินเบ ชีวิตของหมอนั่นพวกเราจะปกป้องเอง เข้าใจแล้ว ลูฟี่คุง ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะ เฮ้ย ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ใคร ฮ่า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  ไม่ได้เจอกันนานนะ ค่อยยังชั่ว ที่ได้เจอกันตอนใกล้ตายนะพ่อ โจรสลัดหนวดดำ มีแค่แกเท่านั้น ที่ฉันไม่เรียกว่าลูก ทีช แกละเมิดกฎเหล็กเพียงข้อเดียวของเรือฉัน เข่นฆ่าพรรคพวก ฉันจะเอาชีวิตเจ้า เพื่อรับผิดชอบ ฮ่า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  กำลังต้องการอยู่พอดี ก็ลองทำดูสิ <laughs> เสียงขำในเรื่องนี้จะมีเอกลักษณ์ทุกคนเนาะ มากันเรื่อยๆเฉย แต่จะให้ลูฟี่คุงโดนลูกหลงไปด้วยไม่ได้
麦わら屋をこっちへ預けろ。
เอาหมวกฟางมาฝากไว้ที่นี่ นายเป็นใคร
麦わら屋とは
เคยเป็นศัตรูกับหมวกฟางมาก่อน
いずれは敵だが悪縁も縁。
แต่โชคชะตาเลวร้ายก็ยังเป็นโชคชะตา
こんなところで死なれてもつまらねえ。
ถ้ามาตายในที่แบบนี้ก็น่าเบื่อ
そいつをここから逃がす。
จะพาเจ้านั่นหนีไปจากที่นี่
一旦俺に預けろ。
ฝากไว้กับฉันก่อน
俺は医者だ。
ฉันเป็นหมอ ลูฟี่คุงยังไม่ได้สติ แบกไปทางนั้น เขาต้องการรักษาเดี๋ยวนี้
それでいい。
ได้
任せておけ。
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ทาฟาก้ารอมารับนะครับ ตัวละครที่ปรากฏฝั่งเราก็จะมีมาโก้ หนวดขาว บากี้ จินเบ อีวานคอฟ แล้วก็เป็นเรานะครับ คอโคได ส่วน ไม่ใช่ฝ่ายศัตรูที่เขาเรียกฝ่ายอะไรนะ อีกฝ่ายหนึ่งอะเขาเรียกฝ่ายแล้ว ฝ่ายสีเหลืองนะ เรียกอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ฝ่ายสีเหลืองเป็นหนวดดำกับลูกน้องเขานะครับ เงื่อนไขการชนะสนับสนุนจินเบและบากี้ให้ไปถึงจุดหมาย เงื่อนไขการแพ้จินเบหรือบากี้ล่าถอย โอเค ภารกิจแรก อัดกองทัพเรือรอบข้างให้ปลิว ครับ ก่อนอื่นก็มาดูก่อนว่าอัพอะไรได้บ้าง อ่ะเอาอันนี้ไป อันนี้ไม่มีเหรียญนะครับ นี่ อันนี้ต้องอัพ อันนี้อัพไม่ได้ โอเค เอ้ยเดี๋ยวเอาเป็นอันนี้แล้วกันเขาก็ได้พุ่งได้ยาวนะครับ เพราะฉะนั้น อัพพุ่งให้เขาไปก่อน แล้วก็เกาะป้องกัน หมด เอาอันนี้ได้อีก <laughs> เหรียญเยอะนะครับ อันที่เหรียญเยอะก็อัพไปให้หมด เอาตังหมด <laughs> ท่าก็เอาประมาณนี้แหละครับ นักล่าค่าหัว ความเป็นผู้นำ เพิ่มพลังโจมตีผู้พิเศษ เอาอันนี้แหละ โอเค ออกเรือนะครับ บักกี้กำลังย้ายลูฟี่ที่หมดสติ โอเค เอาละเสร็จแล้วก็ลุยนะครับ 2 3 4 ไป เปี้ยง 1 หวด นี่ไง 1 2 3 เรียบร้อย 1 2 3นี่อ่ะ เรียบ ตายไปเยอะ ไอ้ผู้ทหารเรือ เหลืออีก3ตัวนะครับ นี่อ่ะ จัดท่านี้ไปที พายุทรายชาโบไม่ใช่ มั่วนะครับ <laughs> เหมือนจะใช่ด้วยชาบู นี่มันพูดงี้ครับ <laughs> ฉันมาจบยุคสมัยของคุณให้แล้ว หนวดดำพูดกันหนวดขาวนะครับผม เดี๋ยวเราน่าจะได้เดินไปงัดกันหนวดดำเหมือนกันนะครับ ดูทรง นี่ไง นี่ปั๊บ หัวเขาให้ เท่าไหร่แล้ว จะ500แล้วแป๊บเดียวเอง500แล้วนะครับ <laughs> ล่าสุด ไม่จ่าแล้วแต่500แล้ว ควรไม่โดนใครเลย นี่จัดสายดูดไป นี่ไง เรียบร้อย จับเท่าไหร่แล้ว600ตัว โอเค อะไรอ่ะ งั้นเริ่มจากทางนี้ เริ่มจากทางเดี๋ยว เฮ้ย มีคิซารุอยู่นี่วะ คิซารุนะครับ งั้นก็อีกทางนึง อ้อมไปไกลหน่อย ไปทางไหนต่อ ก่อนดี <laughs> ลิ้นพันนะครับ ก่อนอื่นจัดไอ้พวกลูกกระจอกก่อน จัดไปดิ ชาโบ เปี้ยง หมด จะเอ๋ เปี้ยง นี่ไง เรียบร้อยหนึ่งตัว เหลืออีกบานนะครับ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งตัวแต่เหลืออีกบาน นี่ไง นี่ไง มาดิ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  แต่เราใช้ท่าอื่นบ้างนะนี่พุ่งยาวพุ่งยาว นี่ไงหนึ่งสองสาม เอ้าไปงั้นเฉย หนึ่งสองหวด แล้วก็สับ โอเคพวกมาทางนี้นะครับ แล้วก็ สายดูด ดูดมา แบบนั้นเคลียร์ทาง ไปต่อนะครับ จัด เดี๋ยวนี่เวลาเบ่งพลังของคอคไดคือคอคไดจะบินขึ้นบนข้างบนด้วยนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะลอยฟ้าแล้วมันจะไปการต่อสู้ทางอากาศเลยทันที มันจะเป็นสายจู่โจมทางอากาศทันที นี่ไง นี่ไงเฮ้ย มีพวกไปอัดบาร์กี้เดี๋ยวหันไปช่วยก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยเล่นไม่รู้เรื่องฮะ เอาไป ชาบุ ชาโบชาบุต <laughs> ปั๊บ หมด นี่ไง อีวันคอมนี่เขาเกะกะชิบหาย สับหมด อะไรวะยูฟาเตอร์สปาดา ปั๊บ ชาบุ นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย80พิซซ่า ต้องจัดต้องจัด นี่ไง ตายปะไม่ตายเว้ย เดี๋ยว ตาย เฮ้ยภารกิจเสริมนะครับ วิ่งมาเอา quest เสริมก่อน ย้ำตอกไปนะครับ ถ้าอยากไวหน่อยก็พุ่งเอานะครับผม แต่ดูนะกล่องเนี้ยน่าจะเป็นเงินกล่องนี้ไม่น่าใช่เลือด อ้าวเลือดไว้ <laughs> จะเป็นเลือดอันเล็กนะครับ quest เสริมให้มาตีอาโอคีนะครับผม เบ่งพลังรอเลยเจอโอคี นี่ไง หวดไปดิ โอ้ยเบาบางไม่ใช่เบาบางยังเลย โอคีบางบาง เอาอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> วิ่งนะครับ
こいつはまずいんじゃねえのかい。
ต้องช่วยหนวดขาวไหมอ๋อมันตัดทางออกไปแล้วไปช่วยหนวดขาวไม่ได้ที่ทำได้ตอนนี้คือ วิ่งไปช่วยพวกบาร์กี้นะครับ พุ่ง พุ่งยาวๆพุ่งยาวๆโอเคหมดหลอด วิ่งไป พวกบักกี้หยุดเคลื่อนทัพ พอติดไอ้พวกลูกกระจอก อาจแปซิฟิก้าให้กระเด็นเพื่อไปช่วยบักกี้ โอ้ยบานเลยข้างบนน่ะ ตอนนี้ก็วิ่งไปก่อนนะครับ นี่ไงนี่ไงอาจก่อนไอ้พวกทหารเรือ นี่ไงเรียบร้อย ตรงนี้รู้สึกจะใครคิซารุเปล่าวะ ไม่ใช่เว้ยแปซิฟิสต้า แปซิฟิสต้าเหรอแปซิฟิสต้าเหรอ นี่ไงนี่ไง นี่ไงจัดไปดิ ชาโบ เรียบ <laughs> แปซิฟิสต้าก็แปซิฟิสต้าเถอะ บินบินบิน เดี๋ยวคิซารุอยู่แถวนี้ปะ พุ่งมาเลยครับพุ่งมาหาตัวคิซารุ เกี่ยวตะขอ เอ้าคิซารุบางยังอะ บางจังเลย ไม่เห็นเก่งเหมือน part กันก่อนเลยอะ <laughs> นี่ไงเจอตัวปั้นในทีร้องหมดอะ บินกลับพุ่งพุ่ง รถเร็วรถเร็ว เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องไปเลย เฮ้ยเจอใครวะกลับก่อน เจอคนเอกคนสุดท้าย อาคาอิยุท <laughs> อาคาอินุนะครับ เอ้ยเอ้ยมาเด้มาเด้ เปี้ยง จัดตะเข่าไปที ตายเปล่า ไม่ตายว่ะ จัดอีกท่านึงสายดูด โอ้ยเบาๆ <laughs> พร้อมเบ่งพลังแล้วเปล่าวะ นี่ไง หวดแลกเลือดกันเลยใส่โลเกียใส่โลเกียนะโอ้ยโดนโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบไปเอ็มโพลิโออะไรมั้ง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันแข่งเหมือนกันมั้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเกินไปเกินไป ทำงี้เกินไปแล้ว เกี่ยวตายไส้เวนเรียบร้อยหมด หมดนะครับ หมดเส้นหนาม ใครอยู่นู้นวะ บึมเลย ต้องจัดการให้เรียบร้อย 2 3 4 เปี้ยง บึ้มมาทีหมด คัดซีนนะครับ ฉากการตายของนวดขาว ไม่ใช่เจ้าหรอก ชายที่โรเจอร์เฝ้ารออยู่นะ ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย เหมือนที่มีผู้คนสานต่อเจตนาของโรเจอร์ สักวันก็ต้องมีคนมาสานต่อเจตนาของเอสปรากฏตัวขึ้น ถึงสายเลือดจะขาดไป แต่ไฟของเจ้าพวกนั้นไม่มีวันมอดดับไปหรอก และสักวันก็จะมีผู้ที่แบกรับทุกอย่างเข้าท้าสู้กับโลกปรากฏตัวขึ้น ถึงข้าจะไม่สนใจก็เถอะ แต่ยามที่ได้พบสมบัตินั่น โลกจะต้องเปลี่ยนไป ใครสักคนจะต้องเจอมัน ต้องมีวันนั้นอย่างแน่นอน วันพีชน่ะ มันมีอยู่จริง นักข่าวประกาศให้ทั้งโลกได้รู้นะว่าสมบัติวันพีชมีอยู่จริง ลาก่อนพวกลูกๆของข้า เรียบร้อย ตายแบบตำนานนะครับ ยืน ตาย ตายทั้งๆที่ยืนเนี่ยนะ
白ひげ海賊団船長、
หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวผู้ยิ่งใหญ่เอ็ดเวิร์ดนิวเกต
大海賊エドワード・ニューゲート、通称
ได้เสียชีวิตลงในมหาสงครามมารินฟอร์ด
白ひげ。マリンフォード頂上決戦にて死亡。
เรียบร้อยนะครับ <laughs> เอาละ มาเริ่มกันเลย หนวดขาวเขาทำพิธีแล้วเขาสักอย่างนะครับ ฉันจะแสดงโชว์สุดพิเศษให้ดู ปั๊บ หนวดดำจะออกมาแล้ว ฉันจะแสดงพลังของฉันให้พวกแกดู แบ็คโฮ นี่แหละคือพลังของผลยามิยามิของฉัน จากนั้นก็ ถ้านั้นมัน ผลกุละกุละของหนวดขาวนะครับ หนวดดำได้ขโมยพลังของหนวดขาวไปแล้วนะครับผม ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง แรงดึงดูดความมืดที่นำทุกอย่างไปสู่ความว่างเปล่า พลังแผ่นดินไหวที่ทำลายได้ทุกสิ่ง ชายผู้นี้แหละคือผู้แกร่งที่สุด อนาคตของโลกน่ะมันถูกกำหนดไว้แล้ว ใช่ หลังจากนี้ไป มันคือยุคของฉันเอง ยุคของหนวดดำนะ เอาละ งัดกันหนวดดำตัว มาดิ ก็มาดิครับ เก่งนักละ นี่ไง สายดูดโอ้โหจินเบย์อย่ายุ่งดิไม่โดนเลย ป้าโถ งัดเลยนะครับ เรียกออกมางัดเลยครับ สดจัด สดจีเลยพี่จ๋า โดนไปพายุใต้ นี่ไง นี่ไง ควรให้ ปั๊บ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงควรอีก โหมันแข็งจังวะหนวดดำเนี่ย แข็งจัดเลยตีไม่ค่อยจะเข้า หวดหวดหวดอย่าหยุดหวด อย่าหยุดที่จะหวดนะครับ จัด พายุทราย ถ้าเราอยู่กลางอากาศเราใช้ท่าทรายดูดไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เฮ้ยอะไรอะ ผลกุละกุละ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พลังการแปลงร่างของคอคไดให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ทรายดูด ถึงจะคุ้มนะครับผม นี่ไงผลกุละกุละเหรอกุละกุละเหรอ นี่ไง นี่ไงนี่ไงครึ่งหลอดเลยครึ่งหลอดไปแล้วใกล้ตายแล้ว พลังแผ่นดินไหวลองรับมาไปอีกรอบไหม เอาแกะ พอใกล้ตายแล้วไปเรื่อย ไม่โดนไม่โดนปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ไงควร จัดสายดูดเอ้าโดนดูดก่อน โอ้ยโอ้ย นี่ดูดจะใช้อย่างนี้ สายดูด ตาย เรียบร้อย คัดซีนแล้วนะครับ ไม่มีใครหยุดฉันได้ ฉันจะทำลายทุกอย่าง ดูดกลืนมันให้หมด อย่ายอมความชั่วร้ายที่เรียกว่าโจรสลัดเด็ดขาด เร็วเข้าพาหมวกฟางมาทางนี้ ทิ้งหมวกฟางลูฟี่ไว้ที่นี่เถอะนะ หยุดกันได้แล้ว เสียงใครนะ พอเถอะอย่าสู้กันไปมากกว่านี้เลย
以上戦うのやめましょうよ。
โคบี้นะครับ
命が
มันน่าเสียดายชีวิตนะ อย่าเอาเวลาอะไรวะ อย่าเสียเวลาไปหลายวิเลยฮะ กองทัพเรือน่ะไม่ต้องการทหาร อ่านไม่ทันเลยครับ <laughs> อ่านไม่ทันจริงๆ เอาแล้ว
よくやった、
ทำได้ดีเนี่ย
若い海兵。
เจ้าหนูทหารเรือ
お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、
ช่วงวินาทีแห่งความกล้าที่นายเดิมพันมันด้วยชีวิต
良くか悪か、
ไม่ว่าจะดีหรือร้าย
この世界の運命を大きく変えた。
มันก็ได้เปลี่ยนโชคชะตาของโลกนี้ไปแล้ว ทำไม สี่จักรพรรดิถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นั่นมัน ผมแดงแชงคูสนี่นะ
この戦争を
ฉันมาเพื่อหยุด
終わらせに来た。
สงครามนี้ สี่จักรพรรดิ
バギー、
แชงคูสผมแดง บักกี้
そいつをルフィに。
เอาอันนี้ไปให้ลูฟี่ที
麦わら？
หมวกฟาง
お前にあげたい
ฉันมีแผนที่สมบัติให้นายด้วยนะ
宝の地図があるんだ。
จริงเหรอ เฮ้ย รอก่อน เดี๋ยวส่งให้ หลอกบากี้นะ หลอกใช้บากี้
まだ暴れ足りねえ奴がいるのなら
ถ้าใครยังอาละวาดไม่พอ ก็เข้ามาเลย
来い。俺たちが相手をしてやる。
พวกเราจะไปคู่มือให้เอง
どうだ、
ว่าไงทีส
いや、
ไม่สิ หนวดดำ
黒ひげ。
ฮ่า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  ไม่เอาดีกว่า มันยังไม่ถึงเวลา
全員
ทุกคน
この場は俺の顔を立ててもらおう。
ขอให้เห็นแก่หน้าฉันด้วยที่นี่ ทีนี้
戦争は
สงคราม ได้จบลงแล้ว
終わりだ。
โจรสลัดผมแดงก็เป็นคนมาจบสงครามมารินฟอร์ดนะครับ เรามาดู rank กัน rank S โอ้โห มันแน่นอนอยู่แล้ว ไวขนาดนี้ <laughs> โอเค ยินเบขึ้นเวล5หนวดขาวขึ้นเวล4ปลดล็อกอาคายนุมาเล่น โอเคครับซีนต่อนะครับ
後にマリンフォード頂上戦争と呼ばれる史上空前の戦いは、
การต่อสู้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภายหลังถูกเรียกว่ามหาสงครามมารินฟอร์ด
シャンクス率いる
มันปิดม่านลงด้วยการไกล่เกลี่ยของกลุ่มโจรสลัดผมแดง
赤髪海賊団の仲裁によって
ที่นำโดยแชงคูส
その幕を閉じた。瀕死の重傷を負ったルフィは
ลูฟี่ที่บาดเจ็บปางตายรอดชีวิตมาได้ด้วยความช่วยเหลือของแฮนค็อก
ハンコックにかくまわれ一命を取り留める。だが
แต่ความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเอสได้ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพสิ้นหวัง
エースを救えなかったことで自責の念に苛まれ、自暴自棄に陥っていた。
ลูฟี่ที่บาดเจ็บ เอาอ่านไปอีกแล้ว <laughs> ชอบอ่านซ้ำอีก
何が海賊王だ。
แต่โจรสลัดอะไรกันฉันมันอ่อนแอ
俺は弱い。何一つ守れね
ปกป้องอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
え。
จิมเบย์พูดอะไร
見かねたジンベエは
จิมเบย์ที่ทนดูไม่ไหวจึงใช้กำลังตักเตือน
力ずくでルフィを諭す。
ルフィ、
ลูฟี่อย่าเอาแต่นับสิ่งที่เสียไปเลย
失ったものばかり数えるな。
สิ่งที่ไม่มีมันก็ไม่มีแล้ว
ないものはない。確認せえ。
ลองคิดดูสิ อะไรคือสิ่งที่นาย
お前にまだ残っているものは何じゃ。
ยังเหลืออยู่
仲間が
ฉันยังมี
いるよ。
พวกพ้องอยู่
大切な仲間の存在を再確認したルフィ、
เมื่อลูฟี่ระลึกถึงตัวตนของพวกพ้องคนสำคัญได้อีกครั้งเขาก็ตั้งใจจะมุ่งหน้าไปยังหมู่เกาะชาบอนดี้ซึ่งเป็นจุดรวมพล
集合場所であるシャボンディ諸島に向かおうとする。そこへ
ตอนนั้นเองเขาก็พบกับเลลี่ซึ่งมาเยือนเกาะอเมซอน
明ヶ島に訪れたレイリーと遭遇。
ลูฟี่
彼の言葉を受け、ルフィは
ได้ฟังคำพูดของเขาจึงนึกย้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเอง
自分たちの身に起きたことを改めて振り返る。
นึกถึงเรื่องที่เกาะชาบอนดี้นะครับ
私から提案がある。
ฉันมีข้อเสนอให้เธอ
乗るか反るかはもちろん
แน่นอน จะรับหรือไม่นั้นเธอเป็นคนตัดสินใจ
君が決めろ。
しばし後、
หลังจากนั้นไม่นาน
レイリーの提案を承諾したルフィは、
ลูฟี่ที่รับข้อเสนอของเลลี่ก็เปลี่ยนใจไม่ไปที่หมู่เกาะชาบอนดี้
シャボンディ諸島へ向かわず、ジンベエと共に
และเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างกับจินเบย์
とある行動を決行する。
麦わらのルフィが生きていた。
หมวกฟางลูฟี่ยังมีชีวิตอยู่
また海軍本部に乗り込んだんだって。
แถมยังลอบเข้าไปศูนย์ใหญ่บัญชาการของกองทัพเรืออีกด้วย
何が目的で
มีเป้าหมายอะไรของมันเนี่ย
こんなことを。
ああ、そうか。
อย่างนี้เอง เข้าใจแล้ว
了解。
รับทราบงั้นเหรอลูฟี่
そうか、ルフィ。
ก็คือแจ้งข่าวให้พวกรู้นะครับ ว่าเปลี่ยนจาก3วันเป็น
人の気も知らないで
2 ปี เพื่อฝึกนะครับ
勝手なんだから。
เพื่อฝึกฝนให้แข็งแกร่ง
なるほど。ああ、そういう感じに。
ประมาณนั้นสินะครับ
集合は3日後じゃなく2 年後。
เวลารวมตัวเปลี่ยนเป็น 2ปี ไม่ใช่ 3วัน
立ち止まって力をつけるんだ。
หยุดพักแล้วไปฝึกฝนตัวเอง
そしてまた必ず集結する。
จากนั้นค่อยกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
世界各地に飛ばされていた仲間たちは、
พรรคพวกที่โดนพัดกระจายไปทั่วโลกต่างได้รับข้อความจากลูฟี่
ルフィのメッセージを受け取り、
แต่ละคน
各々力をつけた後、
สาบานในใจว่าหลังจากที่ฝึกฝนแล้วจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
再集結することを心に誓った。
อีก2ปีมาเจอกันที่เกาะชาบอนดี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ จบ ภาคมหาสงครามมารีนฟอร์ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม